Top of the World วันนี้วันเสาร์พาล่องเรือสำราญหรูเที่ยวชายฝั่งตะวันออกของประเทศแคนาดา จากมอนทรีออล คิวเบก เกาะปรินซ์เอ็ดเวิร์ด เมืองเฮลิแฟกซ์ แล้วลัดเลาะเข้าสู่น่านน้ำสหรัฐอเมริกา ติดตามชมกันจนจบรายการนะครับ สวัสดีครับ Top of the World สัปดาห์นี้นะครับ ผมอยู่ในเรือสำราญ Emerald Princess นะครับ ซึ่งเราออกเดินทางกันมาจากกรุงเทพตั้งแต่วันที่ สาม ครับ ทริปนี้เนี่ยก็ออกเดินทางมาที่มอนทรีออลเที่ยวกันที่คิวเบกแล้วก็ไล่เที่ยวมาตอนนี้เนี่ยเรือจอดอยู่ที่เมืองพอร์ตแลนด์รัฐเมนนะครับ ซึ่งเป็นเมืองแรกที่เราเข้าสู่น่านน้ำหรือว่ามาสัมผัสแผ่นดินประเทศสหรัฐอเมริกา เมืองพอร์ตแลนด์อยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของอเมริกานะครับ อยู่ชายแดนของแคนาดาเลย ซึ่งติดกับแคนาดาก็คือรัฐนิวบรุนวิกนะครับ ทีนี้ก่อนจะเล่าให้ฟังเกี่ยวกับทริปนี้เนี่ยก่อนอื่นต้องขออนุญาตขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่สั่งซื้อทุเรียนป่าละอูกับทาง Around the World ต้องเรียนคุณผู้ชมนะครับว่าขณะนี้ทุเรียนป่าละอูเนี่ยอยู่ในช่วงที่กำลังหมดละ แล้วก็ส่วนท่านที่สั่งเอาไว้แล้วยังไม่ได้รับเนี่ยก็จะทยอยได้รับกันจนกระทั่งครบถ้วนนะครับ แต่ว่าทุเรียนตัวนี้ก็เหลือน้อยมากๆ เรียกได้ว่าแทบจะหมด คือทุเรียนป่าละอูเนี่ยมันจะมีระยะเวลาที่จำกัดมากๆ เวลาที่มันออกแล้วเนี่ยก็จะออกต่อเนื่องกันอยู่แค่ประมาณหนึ่งเดือนเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นหลังจากนี้ไปเนี่ยถ้าไปเจอทุเรียนที่ไหนที่บอกว่าเป็นทุเรียนป่าละอูเนี่ยก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับ เพราะว่าอาจจะเจอทุเรียนประเภทสวมสิทธิ์สวมชื่อเอาจากถิ่นอื่น เพราะว่าทุเรียนที่อื่นเนี่ยมันจะราคาถูกกว่าที่ป่าละอู แต่ว่ามันไม่มีรสชาติลักษณะเฉพาะของทุเรียนป่าละอู ซึ่งเราซื้อมาเนี่ยเราก็คงบอกยากว่านั้นเป็นทุเรียนป่าละอูแท้หรือเปล่า บางทีเราก็รู้สึกว่าซื้อตรงนี้น่าจะป่าละอูแท้แน่ๆ บางคนไปซื้อถุงหัวหิน แต่ไปได้ทุเรียน ในถิ่นอื่นๆที่เอามาขายที่นี่ หรือบางทีก็เป็นทุเรียนที่บอกว่าป่าละอู แต่จริงๆเป็นป่าละอูที่ปลูกจากภูมิภาคอื่นๆ ซึ่งมันไม่ใช่ทุเรียนป่าละอูหรอกครับ มันก็เป็นทุเรียนที่คือ เราทานทุเรียนนะเนาะเราก็อยากได้ทุเรียนดีๆ แล้วปีหนึ่งทุเรียนป่าละอูก็มีแค่ครั้งเดียว Around the World เราก็สืบสานพระราชปณิธานของในหลวงรัชกาลที่ เก้า เรารับทุเรียนมาจากสหกรณ์การเกษตรห้วยสัตว์ใหญ่นำมาขายกันทุกปีนะครับ ซึ่งซื้อกับเราเนี่ยมั่นใจได้ว่าได้ทุเรียนแท้ไม่ต้องส่งเนื้อทุเรียนไปตรวจ ดี เอ็น เอ กับหมอพรทิพย์ก็รู้ได้นะครับว่าซื้อกับเราเนี่ยได้ทุเรียนแท้ๆแน่ๆ ส่วนหลังจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยต้องเรียนจริงๆว่าสำหรับคุณผู้ชมที่ ชอบทานทุเรียนเนี่ยก็อาจจะต้องเป็นทุเรียนจากทางภาคอื่นๆ ทุเรียนภาคใต้ก็จะออกทีหลังทุเรียนป่าละอู แล้วก็ไล่ลงไปทางใต้ไปเรื่อยๆนะครับ ทีนี้มาถึงทริปนี้เนี่ยนะครับเราเดินทางกันออกมาจากกรุงเทพ เป็นทริปสบายๆครับทริปในนอนในเรือสำราญ ความสบายของมันก็คือว่าเราไม่ต้องเก็บกระเป๋าย้ายที่นอนกันบ่อยๆ เรานอนในเรือสำราญกันเนี่ยถึง สิบ คืนเต็มนะครับ โดย สิบ คืนเนี่ยเราก็ออกเดินทางจากกรุงเทพ บินมาลงที่มอนทรีออลนะครับ จากมอนทรีออลเนี่ยเราก็เที่ยวที่คิวเบก เรือจอดนอนที่คิวเบกหนึ่งคืน คิวเบกนี่จะเป็นเมืองที่มีประวัติศาสตร์ การอพยพย้ายถิ่นฐานเข้ามาของชาวฝรั่งเศสที่อพยพย้ายถิ่นฐานเข้ามา มาอยู่กันที่บริเวณแถบภาคตะวันออกของแคนาดาเนี่ยแหละครับ เพราะว่ามันค่อนข้างใกล้ คือถ้าเกิดลากเส้นจากข้ามทวีปแอตแลนติกเนี่ยจากทางฝรั่งเศสหรือทางอังกฤษเนี่ยมาถึงซีกนี้เนี่ยก็จะถึงทางคิวเบกก่อน มาถึงทางซีกของนิวอิงแลนด์ก่อน ชาวฝรั่งเศสจำนวนมากก็อพยพย้ายถิ่นฐานมาอยู่ที่ทางโนวาสโกเชียแล้วก็ทางคิวเบกเนี่ยเป็นส่วนใหญ่ คิวเบกจะเป็น หนึ่งในรัฐหนึ่งของแคนาดาที่ใช้ภาษาฝรั่งเศสเป็นภาษาราชการนะครับ ถึงแม้ว่าช่วงหนึ่งเนี่ย คิวเบกจะถูก ยึดครอง เอาจริงๆแล้วคิวเบกเนี่ยเป็นของฝรั่งเศสอยู่ช่วงระยะเวลาหนึ่ง แต่ต่อมาภายหลังเนี่ยก็ถูกยึดครองหรือถูกปกครองโดยชาวอังกฤษที่บุกเข้ามาแล้วก็มายึด คิวเบกนะครับ แต่ว่า ด้วยความที่คิวเบกคนฝรั่งเศสเองก็จะมีแบบมีอยู่ที่อยู่ในลุยเซียนาแล้วก็อยู่ในรัฐอื่นๆในอเมริกาอยู่พอสมควร พอในช่วงที่อเมริกาเริ่มที่จะเรืองอำนาจทางอังกฤษก็ห่วงในเรื่องของการที่จะสูญเสียคิวเบกไป เพราะฉะนั้นก็เลยมีความยืดหยุ่นให้กับชาวฝรั่งเศสพอสมควร ก็คือให้ในโรงเรียนต่างๆ ในที่คิวเบกโรงเรียนต่างๆ ที่นั่นสามารถให้ใช้หรือสอนภาษาฝรั่งเศสได้ แล้วก็อนุญาตให้ภาษาฝรั่งเศสเนี่ยกลายเป็นภาษาที่เรียกได้ว่าเป็นภาษาราชการของทางคิวเบก จริงๆคิวเบกเองเนี่ยเคยมีความพยายามที่จะ แยกตัวเป็นอิสระจากแคนาดาแล้วถึงสองครั้งนะครับ ครั้งแรกเนี่ยเรียกได้ว่าคะแนนออกมาแบบสูสีกันเลยทีเดียวก็คือว่าต้องการจะแยกกับไม่แยกเนี่ยต่างกันเพียงนิดเดียว ชนะต่างกันเพียงนิดเดียวก็คือสุดท้ายก็ไม่สามารถที่จะแยกได้ แล้วก็หลังสุดเนี่ยทางคิวเบกมีความพยายามที่จะแยกออกจากแคนาดา มีการทำประชามติกันอีกครั้งหนึ่งเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ปรากฏว่าครั้งนั้นเนี่ยนะครับหลายคนก็กลัวเรื่องของการเปลี่ยนแปลง หลายคนกลัวว่าถ้าแยกออกไปจากแคนาดาแล้วเนี่ยจะต้องสูญเสียสิทธิ์หลายประการ คิวเบกเองอาจจะอยู่ลำบากรวมถึงคนจำนวนมากที่ย้ายถิ่นฐานมาจากที่อื่นที่ไม่ใช่ชาวฝรั่งเศสมาอยู่ที่คิวเบกก็อาจจะกลัวว่าเอ้ยถ้าเกิดคิวเบกแยกตัวออกจากแคนาดาแล้วเนี่ยความเปลี่ยนแปลงจะเกิดขึ้น แต่ว่าผลการทำประชามติหลังสุดเนี่ยปรากฏว่าความต้องการที่จะ แยกกับไม่แยกเนี่ยผลแพ้ชนะต่างกันเพียงแค่ไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง เรียกได้ว่าผลเฉียดฉิวมากว่าอยากจะแยกหรือจากไม่แยก แต่ยังไงก็ตาม ถามคนที่คิวเบกเองว่าเขาทำไมเขาถึงอยากจะแยกออกจากแคนาดา คนส่วนหนึ่งนี่เขาอยากจะแยกออกจากแคนาดา เพราะเขามีความรู้สึกว่า เขาภูมิใจในวัฒนธรรมของเขา เขาภูมิใจในการที่เขาเป็นคนฝรั่งเศสมาอยู่ที่คิวเบก เขาความภูมิใจในรากฐานของเขา เขาเขามีความรู้สึกว่าถ้ายังอยู่แคนาดาต่อไปเนี่ยในรุ่นลูกรุ่นหลาน วัฒนธรรมต่างๆ รวมถึงภาษาฝรั่งเศสเนี่ยก็จะกลายเป็นของที่เรียกได้ว่ารุ่นลูกรุ่นหลานเริ่มลืม แล้วก็เริ่มไม่มีการถ่ายทอดเปลี่ยนแปลง แต่จริงๆแล้วทางแคนาดาเองเนี่ยก็เป็นห่วงในเรื่องนี้นะครับ ก็มีการออกกฎหมายในปี หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ด ที่จะให้คิวเบกเนี่ยสามารถที่จะยังคงภาษาฝรั่งเศสเป็นภาษาราชการ ยังคงที่จะรักษาวัฒนธรรมของคิวเบกเอาไว้ได้ แต่อย่างไรก็ตาม ทุกวันนี้คิวเบกก็ยังคงเป็นส่วนหนึ่งของแคนาดาอยู่ เราเที่ยวกันที่คิวเบก จากนั้นเนี่ยเรือก็วิ่ง ลัดเลาะทางฝั่งตะวันออกของแคนาดาเนี่ยนะครับ ไล่มาเรื่อยๆ เราเที่ยวในหลายเมืองครับ ในแถบนั้นก็คือเป็นเกาะซึ่งเป็นรัฐของแคนาดาด้วยเนี่ยนะครับ ก็คือเกาะ Prince Edward นะครับ ซึ่งเกาะ Prince Edward เนี่ยก็จะเป็นหนึ่งในเกาะที่มีความสวยงาม มีธรรมชาติที่สวยนะครับ แล้วหนึ่งในเมืองที่เราไปเที่ยวเนี่ยก็คือเมืองซิดนีย์ เมืองซิดนีย์หลายคนได้ยินชื่อซิดนีย์ก็เฮ้ยมันอยู่ที่ออสเตรเลียไม่ใช่เหรอจะบอกว่าจริงๆแล้วที่ซิดนีย์ในแคนาดาก็มีที่เมืองซิดนีย์ เมืองซิดนีย์ก็จะเป็นเมืองเล็กๆ อยู่ชายฝั่งที่มีความสวยงามที่หนึ่งนะครับ จากนั้นก็ไปเรือก็แล่นต่อมาที่เมืองฮาลิแฟกซ์ ที่เมืองฮาลิแฟกซ์ก็เป็นเมืองหนึ่งซึ่งถือว่าเป็นเมืองหลักเลย เวลาคนที่เขาอพยพมาจากยุโรปเนี่ย การอพยพมาจากยุโรปเนี่ยจะอพยพใหญ่จริงๆ ครั้งหนึ่งที่ไม่เกี่ยวกับการล่าอาณานิคมเนี่ยนะครับ คือหลังจากสงครามโลกครั้งที่สอง คือหลังจากสงครามโลกครั้งที่สอง ทั่วทั้งโลกเนี่ยเกิดเรียกได้ว่าเศรษฐกิจตกต่ำทั่วโลก ช่วงนั้นเป็นช่วงที่เรียกได้ว่าทั้งโลกเนี่ยเป็น เขาเรียกกันถ้าภาษานักเศรษฐศาสตร์เนี่ยเป็นช่วงที่เกิด world recession ก็คือเกิดเศรษฐกิจตกต่ำทั่วโลกเลย คนในยุโรปก็ต้องการหาโอกาสใหม่ หาแผ่นดินใหม่ หาวิถีชีวิตใหม่ๆ ในการที่จะ มาตั้งถิ่นฐาน แล้วก็โยกย้ายมา เพราะฉะนั้นคนจำนวนมากก็เลยย้ายมาจากทางฝรั่งเศส จากทางอังกฤษย้ายเข้ามาอยู่ที่เฮลิแฟกซ์ เราก็ไปดูที่ พิพิธภัณฑ์การอพยพย้ายถิ่นฐานของคนหรือ Immigration Museum ที่อยู่ที่ Pier ยี่สิบเอ็ด ที่เฮลิแฟกซ์นะครับ ก็จะเห็นขั้นตอนลำดับของการเข้ามาถึงปุ๊บเนี่ย คือคนที่ย้ายเข้ามาส่วนใหญ่จะเป็นคนที่หนึ่งในช่วงนั้นเนี่ยรัฐบาลแคนาดาต้องการคนงาน ต้องการแรงงานที่มีศักยภาพ มี skill มีความรู้ แล้วก็ เป็นคนที่ไม่ใช่คนสูงอายุ เพราะคนที่ย้ายเข้ามาที่เฮลิแฟกซ์ช่วงแรกๆ ก็จะมีคนอายุประมาณไม่เกิน สี่สิบห้า ปี สังเกตว่าทุกคนเนี่ยจะมีสุขภาพแข็งแรง ถ้าดูในรูปภาพจะเห็นว่าไม่มีใครสวมแว่นตาเลย คือเขาคัดเฉพาะคนที่แข็งแรงเท่านั้น ที่จะเข้ามาอยู่ที่นี่ แล้วพอมาถึงก็จะมีคัดการคัดกรองที่ immigration ที่ตรงบริเวณที่ท่าเรือที่เฮลิแฟกซ์สมัยก่อนต้องเดินทางโดยทางเรือนะครับจากถ้าจากฝรั่งเศสหรือจากอังกฤษเนี่ยเดินทางมาถึงเฮลิแฟกซ์ก็ใช้เวลาประมาณ เจ็ด วัน แปด วัน แต่ถ้าจากบางที่เนี่ยมาจากทางอิตาลีทางตอนใต้กว่าจะเดินทางมาถึงเฮลิแฟกซ์เนี่ยก็อาจจะใช้เวลา สิบ กว่าวัน พอมาถึงที่นี่ก็จะต้องมาผ่านจุดที่ตรวจโรคตรวจ กักกันโรคแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยพอผ่าน immigration แล้วก็จะมีสถานีรถไฟอยู่ตรงนั้นเลย แต่ละคนก็จะแยกย้ายกันไปตามถิ่นฐานที่ตัวเองต้องการจะย้ายไปปักหลักก็ไปกันกระจายกันทั่วแคนาดาบางส่วนก็ยังปักหลักกันอยู่ที่เฮลิแฟกซ์ส่วนนี้เนี่ยนะครับก็อันนี้คือซีกแรกที่เราไปเที่ยว หลังจากนั้นเนี่ย เรือก็แล่นมาที่เมืองเซนต์จอห์นเซนต์จอห์นชื่อเหมือนมหาวิทยาลัยเซนต์จอห์นของไทยนี่แหละครับ เป็นเมืองที่อยู่ในรัฐนิวบรุนสวิกในแคนาดา ซึ่งเรียกได้ว่าอยู่ใกล้กับ อเมริกามาก ๆ อยู่ห่างจากรัฐเมนที่ตอนนี้เรือจอดอยู่เนี่ยถ้าขับรถก็เพียงแค่ สามสี่ ชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับ แต่ว่าที่นิวบรุนสวิกเนี่ยก็จะมีลักษณะพิเศษก็คือมีลักษณะของความเป็นอังกฤษที่เป็นคือเมืองก่อนหน้านี้เราไปมาจะเป็นลักษณะที่เป็นฝรั่งเศส ฝรั่งเศส ฝรั่งเศส แต่ทางซีกเนี่ยจะเป็นอังกฤษ แล้วเขาบอกว่าเขาเป็นอังกฤษที่เป็น royalist ด้วย เป็นอังกฤษที่จงรักภักดีด้วย ในสมัยที่เขาย้ายถิ่นฐานมาเนี่ยก็จะเป็นสมัยพระเจ้าจอร์จที่สามนะครับพออพยพย้ายถิ่นฐานมา ก็มีการตั้งชื่อถนน ตั้งชื่อเมือง ตั้งชื่อย่านต่างๆเนี่ยตามครอบครัวของพระเจ้าจอร์จเป็นชื่อถนนตามชื่อของเจ้าชายเจ้าหญิงในในยุคสมัยนั้นนะครับ เพราะว่าด้วยความที่เป็นชาวอังกฤษที่จงรักภักดีต่อราชวงศ์อังกฤษ แล้วก็มีการนำ <coughs> กฎหมายของอังกฤษเนี่ยมาบังคับใช้ที่ เซนต์จอห์นในช่วงนั้นนะครับคือเซนต์จอห์นก็จะเป็นอีกหนึ่งในเมืองหนึ่งซึ่งเราเที่ยว หลังจากนั้นเรือก็ออกจากเซนต์จอห์นมาเที่ยวที่พอร์ตแลนด์ที่รัฐเมนซึ่งเป็นเมืองแรกที่เราเข้ามาช่วงเช้าเราก็ผ่านกระบวนการ immigration เข้าเมืองเข้าประเทศอเมริกา เราเดินเล่นเที่ยวเมืองนี้เนี่ยคือสังเกตว่าไปเที่ยวในทริปนี้เนี่ยแทบทุกเมืองที่เราไปเนี่ยจะเราได้ไปเยี่ยมชมประภาคารกันแทบทุกเมืองเลยเพราะว่ามันเป็นเมืองชายฝั่งพอเป็นเมืองชายฝั่งมันก็จะมีประภาคารโบราณอยู่ค่อนข้างเยอะในทุกๆเมือง ประภาคารโบราณหรือ lighthouse ที่เมืองพอร์ตแลนด์เนี่ยก็ถือว่าเป็น lighthouse ที่เก่าแก่ที่สุดของทวีปอเมริกาฝั่งทางด้านตะวันออก สร้างกันมาตั้งแต่ปีสมัยปี หนึ่งพันเจ็ เจ็ดร้อยแปดสิบห้า เริ่มเปิดใช้เนี่ยในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด นี่ก็หลายร้อยปีมาแล้วในสมัยก่อนเนี่ยเขาก็ต้องใช้อาศัยกระจกทำเป็นเลนส์ขยายแสงให้ส่องสว่างแล้วไฟเนี่ยก็จุดสว่างโดยใช้น้ำมันจาก ตะเกียงที่ทำมาจากไขของปลาวาฬนะครับมาจุดปัจจุบันนี้ก็เปิดเป็นพิพิธภัณฑ์ให้เราเข้าชมทริปนี้เดินทางต่อจากที่นี่เราก็จะเข้าบอสตันไปเที่ยวกันที่บอสตันนะครับเราก็ไปจบทริปที่ นิวยอร์กเดี๋ยวช่วงหน้านะครับกลับมาเล่าให้ฟังในช่วงท้ายของโปรแกรมที่เราเที่ยวเนี่ยครับว่าเป็นยังไงบ้างแล้วก็ เป็นทริปที่สะดวกสบายจริงๆพักกันสักครู่ครับ ในเรือสำราญ Emerald Princess เนี่ยก็คือมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันมีห้องพักเนี่ยประมาณ สามพัน ห้องนะครับทริปนี้ก็มีผู้ร่วมเดินทางประมาณ สามพัน คนแต่ด้วยความที่มันมีร้านอาหารมีห้องอาหารอยู่เป็นจำนวนมากเราก็จะไม่รู้สึกว่ามันแน่นสังเกตนะครับว่าบริษัททัวร์ Around the World เราเนี่ยจัดทัวร์เที่ยวเรือสำราญเนี่ยค่อนข้างบ่อยเพราะว่ามันสบายครับในทริปหนึ่งเนี่ยเป็นสิบวันที่อยู่ในเรือเราไม่ต้องเก็บกระเป๋าย้ายที่นอนเช้ามาเรือก็ไปจอดเทียบท่าที่เมืองใหม่เราก็ลงไปเที่ยวกันตามประสาคนคอเดียวกันมีรถบัสมารับเราไปเที่ยวตามที่ต่างๆเสร็จแล้วตอนเย็นเราก็กลับมาเข้าที่เรือเหมือนเข้าที่โรงแรมเพียงแต่โรงแรมของเราเนี่ยมันเคลื่อนที่ได้ Around the World พร้อมให้บริการในทุกด้านที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางและการท่องเที่ยวตั้งแต่จองตั๋วเครื่องบินโรงแรมที่พักรถเช่าหรือจัดทริปพิเศษแบบเฉพาะกลุ่มของท่านเราพร้อมให้บริการเสมือนเป็นเลขานุการส่วนตัวทางด้านการเดินทางเลยครับไม่ว่าคุณจะเดินทางไปที่ใดมุมใดในโลกเพื่อการท่องเที่ยวหรือเพื่องานปรึกษาเรามาได้ที่ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง สอง หก แปด ศูนย์ หรือทาง ไลน์ แอด at around the world tour
Around the World นำสินค้าคุณภาพมาจำหน่าย ข้าวหอมมะลิทุ่งกุลาร้องไห้ ราคาถุงละ เก้าสิบ บาท และยังมีข้าวกล้องไรซ์เบอร์รี่ ราคาถุงละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท สั่งซื้อได้ที่ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ และ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง สอง หก แปด ศูนย์ หรือสั่งได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท around the world thailand dot com
กลับมาต่อในช่วงที่สองนะครับกับ Top of the World นะครับทริปสบายๆที่เรามาเที่ยวกันในเรือสำราญ Emerald Princess นะครับซึ่งเป็นเรือที่มีความสะดวกสบายนะครับในเรือสำราญ Emerald Princess เนี่ยก็คือมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันมีห้องพักเนี่ยประมาณ สามพัน ห้องนะครับทริปนี้ก็มีผู้ร่วมเดินทางประมาณ สามพัน คน แต่ด้วยความที่มันมีร้านอาหารมีห้องอาหารอยู่เป็นจำนวนมาก เราก็จะไม่รู้สึกว่ามันแน่น สังเกตนะครับว่าบริษัททัวร์ Around the World เราเนี่ยจัดทัวร์เที่ยวเรือสำราญเนี่ยค่อนข้างบ่อย เพราะว่ามันสบายครับในทริปหนึ่งเนี่ยเป็น สิบ วันที่อยู่ในเรือเราไม่ต้องเก็บกระเป๋าย้ายที่นอน เช้ามาเรือก็ไปจอดเทียบท่าที่เมืองใหม่ เราก็ลงไปเที่ยวกันตามประสาคนคอเดียวกัน มีรถบัสมารับเราไปเที่ยวตามที่ต่างๆ เสร็จแล้วตอนเย็นเราก็กลับมาเข้าที่เรือเหมือนเข้าที่โรงแรม เพียงแต่โรงแรมของเราเนี่ยมันเคลื่อนที่ได้ ก็จะเคลื่อนที่ไปตามเที่ยวไปที่เมืองต่างๆต่างๆเรื่อยๆอย่างนี้ ทริปแบบนี้เนี่ยเรามีอยู่เรื่อยๆนะครับเลยคุณผู้ชมว่าทริปถัดไปที่เรานั่งเรือสำราญเที่ยวเนี่ยจะเป็นเรือสำราญที่ชื่อว่า Anthem of the Sea เรือ Anthem of the Sea เนี่ยเป็นเรือสำราญขนาดใหญ่ที่มีสิ่งอำนวยความสะดวกเยอะเราต้องบอกเลยว่าเรือ Anthem of the Sea เนี่ย Target Group เขาเนี่ยจะเน้นเรื่องของความสนุกสนาน เขาจะมีของเล่นมีกิจกรรมให้เล่นเยอะแยะเลยที่ผมชอบเนี่ยคือรถบัมป์เรายังจำตอนเราเด็กๆ ที่เราขับรถบัมป์เล่นชนกับเพื่อนได้ไหมครับ การที่ไปเที่ยวกับเรือแบบนี้เนี่ยเราจะมีโอกาสที่จะลืมวัยแล้วก็ไปเล่นกิจกรรมทำนองนี้ หรือหลายคนอาจจะลองไปเล่น surfboard จำลองให้เล่น หรือบางคนอยากจะลองเหมือนกับเหาะลอยอยู่ในอากาศเขาจะมีเหมือนท่อ tube ที่ข้างล่างเหมือนพัดลมใหญ่ๆพัดให้เราลอยขึ้นมาเป็นพัดลมแรงๆอ่ะทำให้ตัวเราลอยขึ้นมาเหมือนกับเราบินได้ อันนั้นก็จะเหมือน sky diving นะครับซึ่งกิจกรรมบนเรือ Anthem of the Sea เนี่ยต้องบอกว่าจะเป็นเรือที่มีกิจกรรมมากมายกว่าเรือของ Princess เพราะ Princess เนี่ย Target Group เขาอาจจะเรียกได้ว่าเป็นผู้เจริญอายุกว่าที่ไปกับเรือของ Anthem of the Sea แล้วเรือของ Anthem of the Sea เนี่ยขนาดก็จะใหญ่กว่า ทริปของเรือ Anthem of the Sea เนี่ยออกเดินทางในช่วงต้นเดือนตุลาคมครับ แล้วก็เป็นทริปที่สบายๆ คือบินจากกรุงเทพโดยสายการบิน อี วา Air เนี่ยบินมาลงบินตรงเลยนะครับ จากกรุงเทพมาลงที่ลอนดอน แล้วก็ออกเรือจากลอนดอนเนี่ยไปเที่ยวเมืองสวยๆ ในสเปนและโปรตุเกสแน่นอนว่าสเปนและโปรตุเกสเนี่ยเป็นประเทศที่เรารู้อยู่แล้วว่าเขาเคยเป็นผู้ยิ่งใหญ่ในการสำรวจโลก เป็นศูนย์รวมของวัฒนธรรมความเจริญก้าวหน้าในยุคที่เริ่มมีการเดินเรือทางทะเล เมืองหลายเมืองเลยครับที่เราไปเที่ยวเป็นเมืองที่มีความเจริญทางด้านการค้าการขายการเดินทะเล ไม่ว่าจะเป็นเมืองหลวงของโปรตุเกสอย่างเมืองลิสบอนที่เราจะไปเที่ยวกัน หรือเมืองบิลเบาซึ่งเป็นเมืองชายทะเลของที่สเปน ทริปเที่ยวอังกฤษสเปนโปรตุเกสเนี่ยตอนนี้เหลือเหลืออีกเพียงไม่กี่ห้องเท่านั้นนะครับถ้าคุณผู้ชมที่อยากจะไปกับเราเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดเลยเพียงแค่ประมาณสองห้องสำหรับอีกสี่คนเท่านั้นก็สามารถที่จะเลือกที่จะมาเที่ยวกับเราได้นะครับหรือถ้าคุณผู้ชมบอกว่า อยากไปเที่ยวทริปที่นั่งเรือสบายๆแบบนี้แต่ว่าเป็นเรือในกลุ่มของ Princess อีกทริปหนึ่งที่เราจัดเนี่ยก็คือช่วงเดือนพฤศจิกายนจะเป็นทริปที่เราจะนั่งเรือเนี่ยออกจากที่กรุงโรมนะครับออกจากกรุงโรมแล้วก็ค่อยๆเที่ยวทาง อิตาลีนะครับ อิตาลีก็ไล่เที่ยวลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็ไปเที่ยวที่ทะเลเมดิเตอร์เรเนียน ได้ที่ไปเที่ยวเกาะสวยๆเยอะแยะเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเกาะซันโตรินีซึ่งต้องบอกจริงๆว่าซันโตรินีเนี่ยเป็นหนึ่งในเกาะที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดฮิต ระดับโลกเลย คนทั้งโลกเนี่ยเขานิยมไปเที่ยวกัน แต่ว่าคนยุโรปหรือชาวต่างชาติฝรั่งเอาง่ายๆเขานิยมที่จะไปเที่ยวที่ซันโตรินีกันในช่วงฤดูร้อน แต่ว่าคนเอเชียอย่างพวกเราเนี่ยไปในช่วงฤดูร้อนก็คงจะแบบทนกันไม่ไหวนะครับเพราะมันร้อนมากอยู่เมืองไทยก็ร้อนจะตายอยู่แล้ว แต่ว่าไปเที่ยวที่ซันโตรินีในช่วงเดือนพฤศจิกายนก็จะเป็นช่วงที่อากาศมันจะสบายๆ อากาศเย็นสบายจริงๆนะครับ ไปเที่ยวซันโตรินีในช่วงนั้น เรือก็จะเที่ยวเกาะต่างๆในละแวกนั้นนะครับ เกาะนิโคนอส เกาะอื่นๆนะครับ แล้วก็เลยเข้าไปถึงเมืองคูซาดาซีที่ประเทศตุรกีนะครับ ไปที่นั่นเนี่ยเพื่อจะไปเที่ยวเมืองเก่าเมืองโบราณอิพิซุสนะครับ แล้วเรือก็จะตีกลับมา ทริปนี้ก็จะได้เที่ยวทั้งอิตาลี กรีซ ตุรกี และขากลับเนี่ยเรือก็กลับมาจบที่เอเธน เอเธนก็คือความยิ่งใหญ่ความเจริญทางอารยธรรมในสมัยก่อน แล้วเราก็บินกลับออกจากเอเธนกลับเข้ากรุงเทพ ทริปนี้ออกเดินทางเดือนพฤศจิกายนครับ เดินทางโดยสายการบิน Emirates นะครับ ก็เชิญชวนนะครับว่าไปเที่ยวกันทริปสบายๆแบบนี้ หรือ ในช่วงนี้เนี่ยเราก็จะมีทริปที่ไปดูแสงเหนือค่อนข้างเยอะ รวมทั้งแสงใต้ด้วย เพราะว่าปีนี้เนี่ยเป็นปีที่ถือว่าพายุสุริยะหรือปรากฏการณ์ที่เรียกว่าความแปรปรวนของดวงอาทิตย์ คือสนามแม่เหล็กของดวงอาทิตย์กับสนามแม่เหล็กของโลกนี่มีความแปรปรวนค่อนข้างสูง โอกาสจะเห็นแสงเหนือและแสงใต้เนี่ยค่อนข้างสูง เราไม่เคยจัดทริปไปดูแสงใต้เลยแต่ปีนี้เนี่ยเรากล้าจัดไปดูแสงใต้เพราะคิดว่าในรอบ สิบสอง ปีจะเป็นปีที่มีโอกาสเห็นแสงใต้เยอะที่สุดในรอบ สิบสอง ปี เราก็จะจัดไปดูแสงใต้กันที่ออสเตรเลียไปใต้สุดของออสเตรเลียที่เกาะทัสมาเนีย แล้วก็ไปใต้สุดของเกาะทัสมาเนียเลยนะครับ โอกาสจะเห็นแสงใต้ปีนี้มีสูงกว่าปีอื่นๆ แต่ต้องเรียนว่าการเห็นแสงเหนือและแสงใต้เนี่ยเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติ ซึ่งเราก็ไม่สามารถที่จะกดรีโมทกดสวิตช์สั่งให้มีแสงเหนือหรือแสงใต้ได้ ก็จะเป็น อะไรที่พิเศษนะครับ ก็ถ้าสนใจที่ไปเที่ยวชมแสงใต้กับเรายังมีว่างอีกไม่กี่ที่นะครับในช่วงปลายเดือนสิงหาคม ส่วนทริปที่จะนั่งเรือชมแสงเหนือเป็นเรือสำราญขนาดเล็กที่จะลัดเลาะเข้าไปตามฟยอร์ด เล็กๆ สวยๆ แล้วก็ชมวิวของน้ำตกฟยอร์ดสวยๆ ที่นอร์เวย์ เป็นการนั่งเรือสำราญที่ชื่อว่าฮาวิล่า เรือฮาวิล่าเนี่ยเป็นเรือที่ขนาดไม่ใหญ่ คือไม่มีคาสิโนไม่ใช่เรือใหญ่เหมือน Princess เนี่ยแหละครับ แต่ว่าเนื่องจากว่ามันลัดเลาะเข้าไปในซอกในหลืบต่างๆ ของฟยอร์ดที่นอร์เวย์ มันก็ไม่ต้องประสบปัญหาเรื่องคลื่นลม ลมแรงหรือคลื่นลมแรงอะไรไม่ต้องห่วงเรื่องนั้นเลยนะครับก็เรือก็จะวิ่งนิ่งๆเหมือนเรือล่องแม่น้ำคล้ายๆอย่างนั้นแต่ว่าจริงๆมันคือซอกของทะเล เรือฮาวิล่าก็เป็นเรือที่มีความสะดวกสบายลำหนึ่งทริปนี้ก็จะมีโอกาสเห็นแสงเหนือกันเต็มๆแล้วก็สบายๆอยู่ในเรือคือไม่ต้องออกไปตามล่าหาแสงเหนือให้เหนื่อยที่สำคัญทริปนี้เนี่ยจะไปที่เมืองคีคาเนสคนที่เคยไปเมืองคีคาเนสเราจะทราบว่าเป็นเมืองที่ มีชื่อเสียงในเรื่องของการไปทาน King Crab หรือที่เราเรียกว่าปูอลาสก้าที่เมืองคีคาเนสเนี่ยสามารถที่จะทาน King Crab กันได้แบบไม่จำกัดจำนวนเลยนะครับคือเขาตกขึ้นมาให้เราเนี่ยรับประทานกันคือเขาตกขึ้นมาเนี่ยมันยังเป็นๆอยู่เราไม่เห็นตอนที่เข้าไปทำหรอกว่ามันจะตายยังไงแต่ว่าเราได้ทานหลังจากที่เขา เอาไปปรุงสุกเรียบร้อยแล้วเนื้อเนี่ยหวานเจี๊ยบ หวานกว่าไปทานที่阿拉สก้าอีกที่สำคัญ กินได้ไม่จำกัดจำนวนไป阿拉สก้านี่ยังอาจจะต้องแบบเฮ้ยคนหนึ่งอย่างสามชิ้นสี่ชิ้นสี่ขาต่อท่านแต่ว่าไปที่นู่นเนี่ยบางคนที่สามารถรับประทานได้ถึงห้าขาหกขาเนี่ยก็ทานได้แต่ต้องบอกจริงๆว่าปู阿拉สก้าขามันโตจริงๆอย่างผมเองไปเนี่ยทานได้อย่างมากก็ ตัวผมเองนะทานได้แค่สองขาผมก็รู้สึกอิ่มแล้วเพราะว่ามันค่อนข้างใหญ่นะครับทริปที่เรามาเนี่ยนะครับอย่างที่เรียนว่าตอนนี้เราจอดอยู่ที่พอร์ตแลนด์ ในรัฐเมนจากวันนี้เนี่ยคืนนี้เรือก็จะออกเดินทางต่อไปที่เมืองบอสตันนะครับที่รัฐแมสซาชูเซตส์ เมืองบอสตันเราจะค้างกันที่บอสตันหนึ่งคืน บอสตันเนี่ยเป็นเมืองที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าเนี่ยทรงประสูติที่นั่นเราก็จะได้ไปดูจุดที่เขาเรียกว่าจัตุรัสภูมิพลหรือภูมิพลสแควร์ที่ที่ชาวบอสตันเนี่ยเขายกย่องในหลวงรัชกาลที่เก้าของเราแล้วก็ให้จัตุรัสนั้นเนี่ยเป็นที่ระลึกกับในหลวงรัชกาลที่เก้า นอนบอสตันหนึ่งคืนหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะมาจบทริปกันสบายๆที่นิวยอร์กอีกสองคืนมีเวลาให้ได้ช้อปปิ้งได้เดินเล่นในย่านที่เรียกว่า Times Square ของนิวยอร์กคือศูนย์กลางของนิวยอร์กเลยนะครับมีโอกาสได้เดินเล่นชิลๆสบายๆเราก็เดินทางบินกลับจากนิวยอร์กกลับไปกรุงเทพนะครับอันนี้ก็เป็นทริปหนึ่งที่สะดวกสบายนะครับผมไม่ได้เจอคุณผู้ชมมาตั้งร่วมสองอาทิตย์เพราะว่าเดินทางกันมานะครับก็มีโอกาสหาโอกาสมาเที่ยวกับ Around the World นะครับเรามีทริปสบายๆอย่างนี้ให้เลือกอีกมากมายครับสำหรับวันนี้เนี่ยขออนุญาตลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับเราพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
The water move, the quantity of water, et cetera. You see there are about ten waterfalls in all. And now Is one of Quebec's great actors. When his very own and that water runs through the
วิดีโอนะหนึ่งสองบ๊ายบาย